สวัสดีครับเฟรมครับ Mister Rainbow Sky ปี 2018 ครับ วันนี้เฟรมจะพาทุกคนมาดูวิธีการตรวจเลือดที่ศูนย์สุขภาพฟ้าสีรุ้งครับเดี๋ยวไงเราเข้าไปดูกันนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็จะมีการลงทะเบียนที่จุดคัดกรองประวัติตรงนี้แล้วก็ลงทะเบียนประวัติเราก็แค่ยื่นบัตรประชาชนของเราค่ะ โอเคค่ะก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีเนาะรวมทั้งหมดแล้วก็ไม่เกิน1 ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงนี้คือทั้งหมด
ทั้งหมดทั้งมวลและทราบผลแล้วเรียบร้อยในการตรวจ
กระบวนการทั้งหมดเลยนะครับ
HIV
อันนี้คำถามเล่นๆถ้าสมมติว่าเรารู้ผลเลยแล้วเราติดเชื้อก็รับยาที่นี่ได้เลย
ว่าเราติดเชื้อ HIV เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลรักษาสนับสนุนการตรวจก็จะส่งต่อเราเข้าสู่บริการรักษาต่อไปใช่ที่โรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้ถึงคิวเราแล้วไป
ได้ครับ
นี่ก็จะเป็นห้องให้คำปรึกษาเนาะเราก็จะมาคุยพวกข้อมูลส่วนตัวเรื่องของข้อมูลความรู้ความเสี่ยงต่างๆบางคนมีความกังวลใจมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังก็มาเล่ากันในห้องนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้คำปรึกษาก็จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านให้ความรู้เราเพื่อคลายกังวลเราอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มีการบันทึกเป็นคลิปเสียงหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าจะบันทึกในแฟ้มประวัติซึ่งคนที่จะเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้ก็มีแค่เราส่วนใหญ่เรื่องที่จะถามคือด้วยความที่มันเฉพาะด้านเนาะบางคนไม่มีความรู้เขาก็ถามว่า
ได้
HIV กับเอดส์ต่างกันยังไงรักษาได้ไหมคนที่เขาติดเชื้อ HIV เขาใช้ชีวิตกันยังไงเพราะว่ากรณีบางคนที่แบบมีความเสี่ยงมาก็กลัวว่าตัวเองติดเชื้อกลัวว่าตัวเองจะต้องตายเดี๋ยวตัวเองจะต้องป่วยหรืออะไรแบบนี้ซึ่งเราก็ให้ข้อมูลเขาไปว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะทุกวันนี้มันมีวิธีในการรักษาอะไรแบบนี้
แล้วมันจะมีเคสที่แบบว่ามาเหมือนมาแทนเพื่อน
ไม่กล้าเล่าใช่ไหมจริงๆก็มีเข้ามานั่งนิ่งๆเราก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรกับเขาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ไปมุ่งประเด็นเลยว่าวันนี้มีอะไรมาเสี่ยงมาใช่ไหมเราไม่ได้ไปตัดสินเขาแบบนั้นเราก็จะคุยกับเขาว่าเรื่องทั่วๆไปอ่ะมายังไงวันนี้เหนื่อยไหมรอนานไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือให้สบายใจก่อน
ใช่ให้เขาสบายใจก่อนเพราะถ้าไม่สบายใจเราก็คุยกันไม่ได้ด้วยความที่เราก็คุยกันแบบเป็นมิตรอะเนาะ
ครับ
แล้วถ้าเราเจอแบบนี้บ้างอะเป็นจะทำไงอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เหมือนแบบถามเขาบ้าง
ถ้าเราเป็นแบบนี้บ้างเป็นเราเราจะทำยังไงเหมือนชวนเขาคุยอะจุดประสงค์ในห้องนี้เนี่ยมีอยู่3เรื่องเนาะอันดับแรกคือร่วมกันประเมินความเสี่ยงนะ
ครับ
ให้เขารู้ว่าความเสี่ยงเขาคืออะไรอันที่2เนี่ยก็คือว่าเขาจะวางแผนยังไงต่อ
อ่า
แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีความเสี่ยงเขาจะลดความเสี่ยงของตรงนั้นของเขายังไง
ก็คือให้เป็นห้องให้ความรู้ก่อน
ใช่ให้ความรู้ให้คำปรึกษาประเมินความเสี่ยงเสร็จแล้วสุดท้ายคือถ้าเขาจะตรวจมันรู้ผลวันนี้เลยเขาพร้อมไหมที่จะเจาะเลือดกลัวเข็มกลัวเลือดเปล่า
อ่า อ่าซึ่งถ้าสมมุติว่ามาถึงห้องนี้แล้วเกิดเปลี่ยนใจไม่ตรวจ
อะไรแบบนี้ ไม่ตรวจก็มีบ้างจากประสบการณ์เนาะคือเขาจะหาข้อมูลมาก่อนรู้เยอะเข้าข่ายมาไหมแค่มา
เข้าข่ายมา
confirm กับเราอะว่าแบบนี้มันเสี่ยงจริงๆนะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะตรวจถ้าไม่พร้อมก็จะไม่มาสำหรับตรวจ HIV เราจะมีตรวจ HIV เนาะแล้วก็ตรวจซิฟิลิสคัดกรองก็จะใช้ระยะเวลาเนี่ยไม่เกิน1ชั่วโมงเจาะเลือดเสร็จก็นั่งรอเลย1ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปกันที่ชั้น2เนาะ
ห้อง ได้ครับ
เย้
เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวเราลงไปทำข้างล่างกัน
โอเคก็เรารอประมาณ1ชั่วโมงเนาะซึ่งนี่ก็1ชั่วโมงแล้วผลเราก็ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้าไปฟังผลที่ห้องกัน
ได้ครับ
จ้ะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากฟังผลที่นี่โทรไปบอกหรือ
โทรไปบอกเลยแบบนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเราก็พยายามอยากจะให้แบบได้ทราบผลด้วยตัวเราเองเนาะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการวางแผนนะบางคนเนี่ยเพิ่งมีความเสี่ยงมาอาทิตย์หนึ่งแล้วมาตรวจเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่เจอการติดเชื้อเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจซ้ำเพราะว่าถ้าเขาหายไปเลยผลมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วไม่ได้รับการรักษาเลยอะไรแบบนี้มันก็จะ
มีจดหมายอะไร ความต่อเนื่องก็จะไม่มี
ความต่อเนื่องมันก็จะหายไปหรือบางคนที่ผลเป็นบวกเราก็ต้องเตรียมตัวเขาเข้าสู่กระบวนการรักษาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสะดวกมากกว่าก็จะไม่ได้มีโทรศัพท์ไปบอกแจ้งทางอีเมลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าข้อมูลเนี้ยมันเอาออกไปจากศูนย์ไม่ได้เลย
ก็คือรู้เลย วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่มาให้ความรู้นะครับขอบคุณครับสวัสดีคัรับเห็นไหมครับว่าการตรวจเลือดนะครับใช้เวลาสั้นนิดเดียวเองครับแล้วไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยครับถ้าใครสนใจตรวจเลือดนะครับก็มีช่องทางการติดต่อหลายทางครับมีช่องทางไหนบ้างครับพี่ก้าว
ด้วยความยินดีได้เลยครับสวัสดีคร บ เว็บไซต์หลักของเราเนาะก็คือ
ครับ
rzrsat.info เพจสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยเนาะสายสบายใจเบอร์โทรก็
ครับ
090-648-7407
นี่ก็เชิญชวนทุกคนนะครับตรวจเลือด
เรารู้เร็วเราก็รักษาได้เร็วเนาะเราก็จะไม่เจ็บป่วยอะไรอย่างนี้มันง่ายขึ้นแล้ว
ได้ ใช่ครับ ใช่โอเคครับขอบคุณนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ